ค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรจากสจรนะคะ เพื่อที่จะขึ้นนะมอบในส่วนของของที่ระลึกนะคะให้กับผู้สนับสนุนในงานนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ไฟหลังมันแรง
ค่ะและสำหรับนะคะผู้ที่สนับสนุนนะคะของเราในครั้งนี้นะคะเรียนเชิญตัวแทนนะคะหรือว่าผู้แทนค่ะจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ค่ะ
ในการนี้เชิญท่านครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงชัยพุทธทองสิรินะคะคณบดีจากเทคโนโลยีการเกษตรจากสจร.ด้วยนะคะที่ขึ้นมอบนะคะของที่ระลึกให้กับผู้สนับสนุนของเราค่ะ
ในถัดมาครับในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิภูศรีสืบสายรักษาการแทนคณบดีคณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการสจลให้เกียรติขึ้นมอบของที่ด้านบนเวทีเรียนเชิญครับ
ค่ะและสำหรับนะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะที่จะขึ้นรับนะคะในส่วนของของที่ระลึกค่ะ
ในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท LMS Instrument จำกัดขึ้นรับมอบของที่ระลึกเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ และอีกหนึ่งบริษัทด้วยกันนะคะผู้แทนจากบริษัทเทคคอมประเทศไทยจำกัดค่ะขึ้นรับมอบของที่ระลึกนะคะจาก
เขามี นั่นใช่ไหมเขามี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภูค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมตัวนี้เขามีกล้องกลาง
ในการนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิภูศรีสืบสายเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกและก็ขอบคุณตัวแทนจากทั้งสองภาคเอกชนด้วยนะครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะที่จัดงานในวันนี้ที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยนะคะก็คือบริษัท Seagate Technology Thailand จำกัดด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เรามอบของที่ระลึกนะคะให้กับผู้สนับสนุนแล้วเดี๋ยวเรารอกันอีกสักครู่เดียวค่ะอดใจรออีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะผล มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะได้นำเข้าสู่นะคะในช่วงของการประกาศนะคะรางวัลทั้ง 3 โครงการนะคะทั้งหมดเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกาศผลนะคะจาก Sustaination Pitch 2025 นะคะประกาศการประกวดแนวคิดนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตค่ะรวมไปถึงผลการประกาศนะคะการประกวดค่ะนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีครั้งที่ 13 ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันอีกในช่วงหน้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอพักเวทีสักครู่เดียวครับ
รออีกสักครู่เดียวค่ะ
คนกำลังเข้ามาดู 20 กว่าคน
ไลฟ์สดเลย
<laughs>